ມາສະບາຍດີສະບາຍດີຊາວລ້ຽງສັດ ພໍ່ແມ່ປະຊາຊົນທີ່ວ່າມັກຮັກການລ້ຽງສັດເນາະ ແລະຜູ້ທີ່ລ້ຽງໄປແລ້ວທີ່ພົບບັນຫາ ແລ້ວກໍຜູ້ທີ່ຍັງກະກຽມຊິລ້ຽງເນາະ ກໍເບິ່ງໆໄວ້ເພື່ອເປັນບົດຮຽນ ອັນນີ້ລະຢູ່ບ້ານພະແຄະໃຕ້ເມືອງໜອງແຮດແຂวงຊຽງຂວາງເນາະ ກໍລະນີນີ້ລະມັນມາເຈີເພິ່ນໄວ້ວານນະ ຖືວ່າງົວນີ້ເອີ້ນວ່າເປັນພະຍາດຜິວໜັງອັກເສບເປັນກ້ອນ ຂ້າພະເຈົ້າຈະພາບັນດາທ່ານມາເບິ່ງເນາະ ອາການຕົວຈິງມັນ ນີ້ກໍເປັນອັນນີ້ເດ້ ຕົວນີ້ໂຊກດີວ່ານະຍັງບໍ່ທັນລົງຫາຕູ້ເນາະ ມີບາງຕົວທີ່ລົງຫາຕູ້ແລ້ວບໍ່ໃຫ້ລູກກິນຕູ້ ຕູ້ຈະພອງເນາະ ອະໄວຍະວະເພດຈະພອງ ຕົວນີ້ກໍໂຊກດີອັນທີສອງແມ່ນຍັງບໍ່ທັນລົງຂາເນາະ ບໍ່ທັນລົງຂາ ບໍ່ທັນລົງແຂ້ງ ບໍ່ທັນລົງຕີນ ຖ້າຕົວໃດທີ່ວ່າມັນລົງແຂ້ງລົງຂາລົງຕີນເນາະ ລະມັນຈະພອງໄປໝົດ ລະເຮັດໃຫ້ການເຄື່ອນຍ້າຍຍາກ ການເຄື່ອນເໜັງຍາກເນາະ ຕຸ່ມຕົວຈິງເປັນອັນນີ້ ຖ້າວ່າຫາກງົວທ່ານໃດເນາະ ລະມີປາກົດການຕົວນີ້ ອັນນີ້ຖາມເຈົ້າຂອງວ່າອ້າຍບໍ່ຮູ້ເນາະວ່າເປັນພະຍາດອັນນີ້ເນາະ
ໂອ້
ຄິດວ່າແມ່ນໂຕພີເລີກັດເນາະ
ອື ຄືວ່າໂຕເລິກກັດ
ຄິດວ່າແມ່ນຍຸງແມ່ນເຂັບກັດຊື່ໆເນາະ ລະເພິ່ນກໍບໍ່ເຄີຍເຫັນ ເພາະວ່າພະຍາດນີ້ເປັນພະຍາດເມີ ລະອ້າຍກໍເຫັນແຕ່ປີດຽວນີ້ເລີຍເພິ່ນວ່າໂອ້ຍບໍ່ເອົາບໍ່ໃສ່ໃຈໄປເລີຍມັນເປັນພີເລີ ສາມສີ່ມື້ແລ້ວກໍຍັງງຶດຕົວເອງຢູ່ເພິ່ນວ່າພີເລີເນາະ ລະຍາມມື້ນີ້ຈັ່ງມາຫາຂ້າພະເຈົ້າມາເນາະ ກົດຕົວຈິງ ຕົວນີ້ພອງໃຫຍ່ແລ້ວນີ້ນະ ບ່ອນນີ້ນະ ເປັນກ້ອນໃຫຍ່ແລ້ວຕົວນີ້ນະເນາະ ຂີ້ແຮ່ນີ້ເປັນກ້ອນໃຫຍ່ແກ່ນຂຶ້ນມາ ອືມ ພອງລົງມານີ້ນະເປັນກ້ອນໃຫຍ່ເນາະ ແລ້ວຕົວໃດທີ່ວ່າສຸຂະພາບອ່ອນເພຍເນາະ ມັນຈະເກີດພະຍາດອື່ນຂຶ້ນ ຫຼາຍໆພະຍາດເນາະ ທີ່ວ່າມັນບົ່ມຊ້ອນຢູ່ໃນຮ່າງກາຍ ມີພະຍາດໃດກໍຈະເກີດພະຍາດນັ້ນຂຶ້ນມາ ລະເຮັດໃຫ້ງົວເຮົາອ່ອນເພຍເປຍລອຍເນາະ ບໍ່ກິນຫຍ້າແລ້ວສຸດທ້າຍກໍຕາຍ ຕົວນີ້ກໍນ້ຳນ້ຳຕາກໍຍ້ອຍເນາະ ເບິ່ງນຳກັນ ນ້ຳຕາຍ້ອຍ ເຈັບຕາອັກເສບຕາເນາະ ແລ້ວໂຊກດີອັນທີສາມກໍຍັງຖືວ່າເປັນໄລຍະ ໄລຍະທີສອງຕົວນີ້ນະ ແລ້ວນ້ຳມູກຍັງບໍ່ໄຫຼເນາະ ຍັງບໍ່ຫັນໃຈຟືດ ເວລາບາງຕົວນີ້ຫັນໃຈຟືດພ້ອມເນາະ ມາເບິ່ງເບິ່ງນີ້ເບິ່ງ ເບິ່ງນີ້ກໍກໍອອກຫຼາຍ ຕຸ່ມນີ້ຖືວ່າມັນອອກໄປປະມານ ແປດສິບເປີເຊັນຂອງຮ່າງກາຍລະ ເລື່ອງຜິວໜັງເນາະ ໄປ ແປດສິບເປີເຊັນລະນີ້ ອືມ ເປັນຕຸ່ມແບບນີ້ເນາະ ຮະ นี่เป็นตุ่มอย่างนี้แต่ว่าโชคดีพยาธินี่บ่ติดใส่คนเนาะบ่ต้องกังวลยังยังบ่มีอันน่ะบันทึกว่าติดใส่คนเนาะต่างประเทศก็ยังบ่บันทึกว่าติดใส่คนแล้วเฮาสรุปได้ชั่วคราวว่า
กล้ากิน
ว่ายังยังบ่ติดเนาะนี่ทางท้องก็เป็นเมิดงัวอายงัวอายอยู่เฮือนนี่ได้นี่นะเพิ่นบ่ฮู้คันเพิ่นฮู้เพิ่นก็สิปัวโดนแล้วแต่บ่ทันฮู้เพิ่นว่า
บ่ฮู้คันฮู้ได้ก็ซักเอิงแน่ล่ะบ่
มื้อนี้จังจังมาเบิ่งโอ้เนาะแต่ว่ามันอาการเป็นอันนี้ที่เว้าในนี้นำมาตรฐานเนาะเรื่องยุกยาทานังตัวนี้เนาะมันเป็นอันนี้แล้วเราสิใช้ยาที่ว่าซักมื้อนี้มื้ออื่นมื้อฮื้อให้มันให้มันดีตุ่มนี้มันดีมันเป็นไปบ่ได้เนาะมันบ่มียาแล้วพอเพียงแต่ว่าซักอันหนึ่งกำลังตีบ่ให้งัวนี่ตายว่าซะไปแล้วบรรดาตุ่มตัวนี้มันจะค่อยอันน่ะออกมาเนาะออกมาแล้วตุ่มจะแห้งเขาคันเฮาใช้ยาแล้วมันตุ่มจะแห้งเขาตุ่มจะบ่เป็นเปื่อยเนาะมันจะบ่เป็นเปื่อยแล้วแมงวันคันบ่บ่เปื่อยแล้วแมงวันบ่ไข่คางใส่มันจะบ่เปื่อยใหญ่เนาะแล้วเฮ็ดให้ตุ่มนี่แห้งเขาแล้วมันค่อยลอกออกมาถือว่าจะค่อยดีประมาณเดือนนึงเดือนปลายนั่นแหละตัวที่ดีไวเลยอันนั้นตัวดีไวตัวตัวบ่ดีไวเลยมันสองสามเดือนยังค่อยดีหมดตุ่มนี่นะ
แต่มันเกิดก็เกิดไวติเนาะ
อืมแล้วมื้อนี้ข้าพเจ้าจะอันน่ะแทกบ่รอดเบิ่งตัวจริงว่ามันจะไข้บ่เบิ่งอ้ายอ้ายจับคือน้องดู
จับเหรอ
จับจับอันนี้ไว้เนาะจับอันนี้ไว้เยิงไว้ในนี้
จับอันนี้
จับจับทางนี้เออเออจับเยิงไว้น้องน้องน้องจะแทกบ่รอดคน
จับทางนี้ อืม
เราจะแทกบ่รอดเบิ่งว่ามันไข้บ่เนาะมันไข้อุณหภูมิส่ำเด้อเราจะเป็นการใส่ยาให้มันถึกกับอาการแทกบ่รอดนี่ประมาณสามถึงห้านาทีเนาะ
แทกบ่รอดตัวงัว
อืม คันมาเคยเห็นแต่แต่คนอายเนาะ
<laughs> เห็นแท็กคนนี่เห็นอยู่
เห็นว่ามันก็คนสัตว์ก็คือเดียวนั่นแหละคันว่ามันไข้ก็จะได้บ่ให้มันไข้เนาะใช้ยาลดไข้มันใช้ยาบำรุงและใช้ยาแก้อักเสบตัวนี้นะก็จะประมาณนั้นแหละแล้วยาที่ว่าข้าพเจ้าใช้มื้อนี้เนาะเป็นยาองค์ใหม่ยาสุดแล้วมื้อทำอ่าเทื่อทำอีจะได้ซักอยู่สามเข็มเนาะแล้วเทื่อต่อไปซักเทื่อเข็มมื้อสองเข็มเนาะเช้าเข็มแลงเข็มตัวนี้อยู่ประมาณสามชุดจะอยู่เนาะสามชุดมื้อนี้อ้ายเพิ่นว่าบ่ทันสร้างซักเนาะแล้วมาซักเพิ่นเบิ่งมาซักให้เบิ่ง
ลองซักให้เบิ่งแล้วจั่งรู้
ดึงเห็นบ่อันนั้นบ่บ่บังตีกอง
บ่บ่บาง
เออจักล้านซื้อมาแม่นี่นี่
แปดล้าน
งัวงามเลย
แปดล้านห้า
ทั้งทั้งลูกติ
อืม ไม่ลูก
ปีหน้านี่เกิดอีก
เขาว่าแพงแฮงเขาว่าแปดล้านห้าเนาะสั่งให้เขาเอามาเฮ้อล่ะ <laughs> มันเลยเบิ่งจะดีเด้อ
เสร็จแล้วพยาธิตัวนี้ติดไวเนาะติดไวเลยดีแท้มันเอาอยู่บนนึงยามมันติดตัวนั้นนี่ติดย้อนเลยย้อนว่าเฮาตัวตัวยุงตัวหินเนาะมาคบตัวนี้แล้วเราไปคบตัวนั้นแล้วมันติดพยาธิตัวนี้มันไปนำสัตว์ดูดเลือดเนาะ
อันนี้อ่ะ
อืมถ้างัวท่านได้เป็นอยู่ในคอกหลายๆตัวต้องได้เอาออกเลยเนาะเอาออกไปอยู่บนมือเพื่อบ่ให้มันติดหรือว่าเฮามัดห่างๆกันไว้ก็ได้เนาะมันคบตัวนี้ไปคบตัวนั้นแหละมันติดเลยพยาธินี่นะ
อ้อ
อันน่ะในการแพร่ระบาดมันจะอาศัยแมงแมงที่ว่าสัตว์ดูดกินเลือดเนาะของงัวควายกินเลือดตัวนี้ไปกินเลือดตัวนั้น
เป็นตัวเลือดตัวเอ้ยพวกนั้นโอ้เนาะ
อืมสัตว์ดูดเลือดมันมันมันนำนำเชื้อตัวนี้ไปหาตัวมือหมด อ่ะเบิ่งดูตัวนี้ไข้ไข้หุ่นแห้งเนาะว่าไข้แห้งยามนี้นะ
ขึ้น
อุณหภูมิจะได้อยู่นี่อ่า สี่สิบจุดเจ็ดเนาะ สี่สิบจุดเจ็ดนี่หมายความว่ามันไข้อยู่ประมาณองศาปลายคันว่าเทียบเฉลี่ยเนาะธรรมดาสูงสุดแล้วแม่นมันอยู่ในเกณฑ์สามสิบเก้า สามสิบเก้าแล้วสูงสุดเนาะแต่ว่าเฉลี่ยโดยปกติแล้วแม่นปกติแม่น สามสิบเจ็ดจุดห้า สามสิบแปดจุดห้าแล้วแม่นพอดีเกณฑ์อุณหภูมิเนาะอันนี้เนี่ย สี่สิบจุดเจ็ดเนาะหมายความว่าไข้
สี่สิบอ่ะ
สี่สิบปลาย
สี่สิบปลาย
อืม
ถือว่ามันถือว่าไข้แล้วบ่ซั่น
ไข้แล้วไข้แห้งแล้วเลยเออวันนี้ไอ้มาทางนี้มาถ่ายเบิ่งน้องจะเอายา ยาที่เราจะใส่มื้อนี้เนาะเป็นยาสุดเป็นยาสุดงัวตัวนี้ประมาณสามชุดจะอยู่เนาะยาสุดจะประกอบมีหนึ่งอย่างสองอย่างสามอย่างสี่อย่างห้าอย่างเนาะยาสุดนี่มีห้าอย่างสุดต่อต่อสุดเนาะในเมื่อแต่เทื่อทับอีเราจะซักสามเข็มอ่าสามเข็มตัวใดเนาะเข็มที่หนึ่งแล้วแม่นสามรอดตัวนี้เนาะสามรอดตัวนี้ใส่ประมาณสิบห้านาทีแล้วจึงค่อยซักตัวนี้อ่าหลังจากนั้นเอาลอดอันน่ะที่มีชื่อว่าอ่าบูตาฟอสฟอร์นี่ผสมใส่หลอดนี้ก่อนเนาะนี่มันก็มียาบ่แม่นกวดเป่ามียาเนาะเอาบูตาฟอสฟอร์นี่ผสมใส่หลอดยาตัวนี้แล้วเขย่าให้มันละลายหมดเนาะหลังจากนั้นเราจะเอาค่อยเอาอันน่ะแอซนี่แอซผสมใส่อีกเนาะเขย่าให้มันเข้ากันหลังจากนั้นนะเราจะซักเป็นเข็มที่สามนี่เนาะแล้วเทื่อต่อไปจะซักแต่แต่เข็มเดียวนี่เนาะมือหนึ่งสองเข็มเช้าแรงเช้าแรงประมาณอยู่อยู่สามชุดตัวนี้เอาเราจะมาให้ตัวจริงเนาะให้บรรดาท่านเบิ่งว่าเฮ็ดอะไรแท้แรงเนาะ
ຢາປົວສັດອັນເດີເຂົາກໍເອົາອອກມາໝົດເນາະເອີຍນີ້ເນາະ.
ມີໝົດອ້າຍ ເຮົາຈະເຮົາຈະซักสามรอบนี้ก่อนประมาณสิบห้านาทีเนาะ เบิ่งเบิ่งบอลซัก
ຊັກທັງໄປທາງເນີບໍ່ທາງອີ ວະ
บอซักนี้ก่อนให้เบิ่งเนี่ย ถอดถอดเข็มออกมาเนาะ
ຮຶ
ถอดเข็มมาจับอันนี้ก่อนเนาะ
ອືມ
เฮาตบๆก่อน เพื่อบ่บ่เพื่อมัน มันเนาะตบนะ เข้าแล้วเนาะ
ເອ ີ
เป๊ะเสื้อแบบนี้ เข้าเนาะ เออได้เนาะ เข็มที่หนึ่ง
ອືມ
เนาะ เข็มที่หนึ่งประมาณสิบห้านาทีแบบนี้นะเราจะค่อยซักเข็มที่สอง แล้วเราจะมาผสมยาเข็มที่สองไว้เนาะ ผสมยาเข็มที่สองไว้ในสิบห้านาทีเราซักเข็มนั้นก่อนก็ได้เนาะ ล้างแสลงก่อน
ສະແລງໄດ້ລ້າງ
เออ
ຕະຫຼອດວະ
เออซักเข็มนั้นเราก็ล้างเข็มนั้นเนาะ
ລ້າງນ້ຳດື່ມນີ້
อืม เขย่ากวดนี้ไว้เนาะ ประมาณสิบห้านาทีเราจะค่อยซักกวดนี้ ผสมยา เหย่า นี่ ในระยะที่ว่าถ้าถ้าสิบห้านาทีเนาะเราเรามาผสมตัวนี้ก่อนก็ได้ อ่า ในสามหลอดนี้เราเราจะเอาหลอดที่มีชื่อว่าอันน่ะไฟบูตาฟอสฟอร์นี้มาผสมใส่ก้อนเนาะเราเราดูดูเอาไฟบูตาฟอสฟอร์ก่อนนะนี่
ມີນ້ຳແລ້ວວ່າແນວນັ້ນ
มีน้ำแล้วเนี่ย
ວ່າ
น้ำสีอ่อนเนาะ
ເອີ
ผสมใส่ตัวนี้ก่อน ขย่าเนาะ ให้ยาละลาย
อยู่
เดี๋ยวละลายแล้ว จะค่อยมาดูดตัวนะมีซื้อไว้เอ็นเซตเนาะ มาดูเอ็นเซตมาใส่ ใส่ตัวนี้คือเก้าเนาะ
โอ้ตัวเล็กก็มีน้ำหมดแล้วนะ
เออมีน้ำหมดแล้ว
ยังพงแต่กองเยอะนั่นหรอ
เออ มันมันจะได้ลักษณะสีนี้เนาะยาไปเนาะ บัดนี้งัวแม่ซ้ำนี้เฮาซักอันน่ะเทื่อหนึงสิบซีซีเทื่อนึงสิบซีซีเนาะ สิบซีซี สิบซีซีซักเบิ่งหนึง
สิบซีซีเบื้องหนึง
เออสิบซีซีต่อเทื่อตัวนี้นะ
ว่า
สิบซีซีต่อเทื่อเฮาผสมสามรอบได้แล้วซักสิบซีซีต่อเทื่อ มื้อนึงสองเทื่อเนาะ
อืม
บัดนี้หลังจากได้สิบห้าที่เฮาเฮาจะซักตัวนี้ได้บัดนี้
สั่งหมดเลยบ่อันนั้น
หมดเลยตัวนี้ ชุดหนึ่งมันมันจะมีแต่รอดเดียวเนาะ
หลอดเดียวนั้นเลย
เออซัก
สั่งหมดเลย
หมดเลย
อยู่
โอ้แห้งเนาะ
อยู่
ยัน ก็เคมีส่งแล้วไปเนาะ
เออ
ล้างแสลงบัดนี้ ล้างแสลง เข็มที่สามบัดนี้เข็มที่สามบุท่า บุท่าสิบห้าทีก็ได้ซักเลยก็ได้เนาะ เอาสิบซีซี
เข็มที่สามเนี่ย
เออสิบสิบซีซีเลย เอาสิบซีซีเนี่ย ห้าซีมันบ่
เครื่องเลย
อันนี้มันห้าบ่อันนี้มันสิบบ่
มีเล็กว่ะ
เออเล็กเนี่ยเห็นบ่
บ่เห็นกัน <laughs> บ่เห็นนุ่งดิ
สิบซีซีอ่ะ ซักเบิ่งแล้วเนอะบัดนี้
ซักทางเอวน่ะ
อืม
เบิ่งเห็นเอ็ดแล้วเมื่อเอ็ดเอา
เนี่ย
อืมไอ้คอกเลยสกาพัด
ถือว่าเทื่อทำอิฐเนาะเทื่อทำอิฐสักสามเข็มคือข้าพเจ้าเฮ็ดนี่เนาะอ่าใส่ยาสุดนี้นะเข็มที่หนึ่งน่ะแม่นสามหลอดน้อยๆเนาะเข็มที่สองน่ะแม่นสิบหลังจากสิบห้านาทีแม่นซักหลอดหลอดสีเหลืองเนาะเข็มที่สามแม่นเอาหลังจากผสมสามแนวแล้วก็มาซักอืมแล้วเทื่อต่อไปมื้ออื่นเช้าเราจะจะซักแต่เข็มเดียวมื้อตอนแรกก็ซักแต่เข็มเดียวเนาะมื้อฮื้อตอนเช้าซักแต่เข็มเข็มเดียว
อืม มื้ออื่นซักเข็มหนึง
มื้ออื่นซักซักซักแต่เข็มเดียวอันน่ะหลอดหลอดเหยื่อหั่นอืม
จังหวะ จังหวะละซักรอนเยอะฮะ
อ่ะตอนเช้าน่ะตอนแรกก็ซักหลอดเหยื่อหั่นเนาะจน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 มันหมดเนาะมันสี่เทื่อ
ซัก ซัก ซักมื้อเช้ามื้อแลง
เช้าแรงอืมซักทีเดียวแล้วหมดหมดสุดนี้แล้วสุดหน้าสุดมื้ออ้ายก็ได้ซักตอนทำอีทเอสคือเก่านี้
อืม ที่